สวัสดีครับ วันนี้ผมแนะนำร้านกาแฟ 247 นะครับ ร้านอยู่ตรงศรีนครินทร์ซอย42ก็มากับเพื่อนเล่นชิลๆและก็มากินบิงซูไม่มีปัญหานอนแป๊บเดียวได้นะครับ ชวนด้วยนะครับ
ตอนนี้ยอนกำลังจะพาเดินไปที่ร้านนะครับ ซึ่งก็ใช้เวลาเดินไม่ถึงนาที ห่างจากหน้าปากซอยแค่ไม่กี่เมตร
ร้านนี้นะครับน้ำแข็งใสหิมะ30เมตรชิมได้นะครับ ชวนด้วยนะครับ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วนะครับร้าน 247 คาเฟ่นะครับ อันนี้ไปนี้ ภาษาเกาหลีด้วยนะครับ
เขียนว่าอะไรครับ
และก็
เขียนว่าอะไรภาษาเกาหลี
ขนมปัง นะครับ แล้วก็ ที่นี่เราจอดรถได้ไม่มีปัญหา ทุกคนจอดที่นี่ได้นะครับ แล้วก็ฟังได้ไหมครับเพลงเกาหลี K-pop ลูกค้าส่วนใหญ่ชอบมากด้วยนะครับ ก็ ร้านอยู่ตรงศรีนครินทร์ซอย2จากปากซอยนะครับ ไม่ถึง ประมาณ30เมตร เข้ามาแป๊บเดียว นอนมาไม่ถึง1 นาทีนะครับ ก็สบายสบายจริงๆชวนด้วยนะครับ ก็ อันนี้ภายในร้านนะครับ ร้านเราขายน้ำแข็งใสหิมะเป็นบิงซูนะครับแล้วก็กาแฟด้วย แล้วก็น้ำผลไม้ขนมปังด้วยนะครับ พวกเราคุณภาพดีมากเพราะว่าเราทำที่บ้านเองทั้งหมดนะครับเราไม่
Homemade อืม
ก็ไม่ซื้อข้างนอกเลยก็ทำที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับไม่มีเคมีไม่มีสารด้วยนะครับ แล้วมีกาแฟ เม็ด หลายชนิดนำเข้ามา ก็เป็นโคลอมเบียเอกวาดอร์แล้วก็ เคนยาบราซิลเอธิโอเปียนำเข้ามาหลายที่นะครับก็ถ้าลูกค้าส่วนใหญ่ชอบ เป็นกาแฟแบบพิเศษก็เลือกเองแล้วก็กินได้ด้วยนะครับ ครับ ก็ ร้านนี้ มี คือเป็นสเต็มนะครับก็ลูกค้ามากินแล้วแล้วก็เต็มสเต็มได้ด้วยแล้วก็ ฝากหรือกลับบ้านได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็แล้วแต่ลูกค้า ชอบ
อันนี้เอาไว้สะสมอะไรครับสมมติว่า
ก็ กิน10รอบแล้ว ก็รอบนึงเป็นฟรีนะครับ
อ๋อทาน10ได้หนึ่งฟรีโอเค
ใช่ใช่นะครับ
โอเคครับ
ชวนด้วยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวไปขึ้นไปดูชั้นสองกันนะครับ
ใช่ชั้นสองด้วยนะครับอันนี้เป็นสามมิตินะครับเป็นหิมะ
อืม อืม
สวยมากนะครับ ชมด้วยนะครับ อันนี้เป็นสามมิตินะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น น้ำตก เป็นแบบนี้ได้ แล้วก็
อันนี้คืออะไร
signature
<laughs>
นี้ของเรา แล้วก็อันนี้เป็น หิมะนะครับ หมี ชอบหมี แล้ว เป็นซานตาคลอส
ซันคลาส
เนี่ย เป็นเครื่องสามมิติถ่ายรูปได้ด้วย
อืม
สวยด้วยนะครับ แล้วก็ ลูกค้า ถ้ามาเย็นๆก็ ดูข้างนอก แล้วก็พักผ่อนชิลๆได้ด้วย
อืม
แล้ว บรรยากาศก็ดีด้วยนะครับ ก็รถทำนานั่งที่นี่กินกาแฟได้ด้วยแล้วก็กินโทสต์ด้วยได้นะครับ แล้วก็มากับ
โทสต์ขนมปังปิ้งเนาะ
ใช่ใช่นะครับ
อืม
แล้วมากับเพื่อนหลายคนแล้วก็กินบิงซูได้ส่วนใหญ่ถ้ากินผู้ชายสองคนก็อิ่มอยู่นะแต่ว่าน่าจะมาผู้หญิงสามคนน่าจะ ก็อิ่มด้วยนะครับผู้ชายสองคนเท่ากับผู้หญิงสามคนน่าจะได้อยู่นะ
ได้ได้ได้อืม
โอเค
โอเคมีอะไร แนะนำไหม
ร้านเรามีสามมิติ กาแฟเป็นพิเศษ
อืม
Dutch Coffee นะครับไม่มีเคมีไม่มีสาร
อืม
ผลิตมาธรรมชาติทั้งหมด ก็อร่อยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ